สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับกับช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับ ตอนเที่ยงของวันนี้นะครับพาน้องลักกี้มาเดินเล่นอีกแล้วครับวันนี้เนาะ อยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรนะครับ พาน้องลักกี้เดินเล่นก่อนสักครับ ออกกำลังกายด้วยนะครับ เดินไปเรื่อยๆแล้วครับน้องลักกี้ครับ พ่อควานก็เดินตามหลังไปนะครับ ไม่รู้เดินถึงไหนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับลักกี้เนาะ หาของกินไปเรื่อยๆนะครับ ข้างทางนะครับ แวะไปเรื่อยครับ แวะไปเรื่อยนะครับ เจออะไรไหมลักกี้ แวะกินหญ้าข้างทางนะครับ มีหญ้ากองอยู่ด้วยนะครับ ยืนกินหญ้าก่อนนะลักกี้มามามา ไปแล้วได้หญ้ามาด้วยเลย เอาวิวผาใหญ่นะครับ เห็นผาใหญ่ไหมครับนู่น เดินทางนี้ประจำนะครับ เป็นทางเดินประจำของน้องลักกี้นะครับ ถึงตรงนี้ก็รีบไปอีกแล้ววิ่งวิ่งไปอีกแล้วครับ ไม่รู้จะรีบไปไหนเนาะ โอเค มามามา มา เห็นไหม มานี่เร็วมากินหญ้าเร็วมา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  เก๋มานี่เร็ว ไม่อยู่แล้วไปไหนแล้วหญ้าก็ไม่สนเลย วิวทะเลครับ สวยงามมากนะครับยาม เที่ยงนะครับบ่ายแล้วนะบ่ายแล้ว แฮ่แฮ่ ทำอะไร เห็นยางรถนะเห็นยางรถแล้ว ยางรถก็ปลูกต้นไม้เอาไม่ได้ลักกี้ วิ่งไปนู่นแล้วครับนู่น วิ่งไปไหนลักกี้ วิ่งไปแล้วครับปอกวานก็วิ่งตามไม่ทันหรอกเนาะ ยางรถหายครับวันนี้ ล้อรถหายไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนครับ ลักกี้ก็วิ่งหาอยู่นู่นครับ หายวันนี้ยางรถหายครับ ที่เคยอยู่ตรงนี้หายเนาะ ไปแล้วครับ ไม่รู้หาเจอหรือเปล่า เดินทางไม่ทันเลยครับวันนี้ วิ่งเร็วเหลือเกินครับน้องลักกี้นะครับ โอ้เจอแล้วอยู่นู่นแล้ว ไม่ไปถึงไหนหรอกครับลักกี้วันนี้ครับไม่ได้ไปถึงไหนเลย วิ่งมาหายางรถนะครับล้อรถนะครับ ล้อรถเต็มทางเลยครับเต็มเลย เอาไว้กั้น รถตกเหวนะครับรถเป็นรถวิบากนะครับรถ ATV นะครับ กันไว้น้องลักกี้เอามาเล่นหมดแล้วนะครับช่วงนี้เนาะ เดินเข้าป่าทีไรเอายางรถเขามาเล่นหมดเลย ชอบมากเลยนะลักกี้ วันนี้ได้กี่ล้อล่ะ วันนี้ได้กี่ล้อลักกี้วันนี้ 1 2 3 4 4ล้อวันนี้ได้4ล้อ เฮ้จะเล่นดินอีกแล้ว เล่นดินไปก่อนงั้นสบายตามสบายใจเลยครับ เล่นยางรถด้วยครับเล่นดินไปด้วยนะ ต้นกล้วยไม่กินเลยลักกี้ต้นกล้วยเอาไม่ได้นะครับอยู่สูงเหลือเกินครับวันนี้ ต้นกล้วยอยู่สูงหมดแล้วครับต่ำๆตัดกินหมดแล้ว เหลือติดตัวบนสูงๆนู่นนะครับ คงเอาไม่ถึงหรอกครับ ขึ้นก็ลำบาก <laughs> ขึ้นก็ลำบากด้วยนะครับขึ้นก็ลำบากด้วยเนาะ ขวานก็ขึ้นไม่ได้แล้วครับ สูงเหลือเกินเนาะลักกี้ไม่ต้องกินนะเนาะ กินหญ้าแทนดีกว่านะครับ จะกลับไหมนี่ ดูอยู่นู่นอีกล้อหนึ่งนะลักกี้นู่น เอาอีกไหม จะเอากลับด้วยไหมล้อรถ ขาเป็นแผลไปทำอะไรมานะ อ๋อ ไปโดนอะไรไม่รู้ ทายาแล้ว กินต้นกล้วยด้วยกินข้างทางไปเลย นี่ต้นกล้วยเยอะแยะเลยกี้นี่มากี้มา มาเร็ว นี่มาเอาอยู่นี่เร็ว กินต้นกล้วยเร็วมามามา มาเอาล้อรถมาด้วยเร็วมามามา มาเร็ว เอามาได้ไหมมา มา ไม่รู้จะเอามาได้ไหมครับสี่ล้อเนาะ มากินต้นกล้วยตรงนี้เร็วเร็วเร็วต้นกล้วยเยอะแยะเลย เอ๊ะ ไม่เอาแล้วครับเล่นดินก่อนเนาะ เล่นดินสบายใจเลยนะครับร้อนด้วยนะครับร้อน เอาเหมือนฝนจะตกเนาะลักกี้เนาะ เล่นดินไปก่อนนะลักกี้ เอาดินอาบแทนน้ำแล้วครับช่วงนี้ <laughs> มาเร็วมาเร็ว ไม่ไปเหรอ เล่นดินยืนเล่นดินสบายใจเลยนะครับ บอกมากนะครับชอบมากเลยเนาะดินเนาะ อย่างรถด้วยวันนี้มี4ล้อนะครับ เยอะแยะเลยลักกี้นี่เยอะแยะเลย อยู่ข้างทางครับเต็มไปเลยเนาะ ลักกี้เอาออกมาเล่นหมดแล้วครับก็ปล่อยให้เล่นก็เล่นหมดเลยนะ เล่นดินสบายใจเลยนะครับ นานๆมาเล่นดินทีนึงเนาะ เอาเลยเอาที่ตามสบายเลยลักกี้ จะเอากลับด้วยไหมยางรถวันนี้ มาเดินเล่นเหมือนเดิมนะครับตอน กลางวันวันนี้เนาะกลางวันครับอากาศก็ร้อนอยู่นะครับร้อนอบอ้าวครับไม่มีลมนะครับวันนี้ สงสัยตอนเย็นฝนจะตกอีกนะครับถ้าฝนตกก็ดีโอเคหน่อยนะครับพอได้มีน้ำใช้กินน้ำใช้ด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็แล้งเนาะ วันนี้ว่าจะพามากินต้นกล้วยครับคงเอาไม่ถึงแล้วนะครับต้นกล้วยอยู่สูงเหลือเกินน้องลักกี้คงกินไม่ได้แล้ว เอาก็ยืนเล่นกับยางรถอยู่นี่แหละน้องลักกี้เนาะ ไปแล้วนะไปแล้ว กลับแล้วนะกลับก่อนนะ เดี๋ยวพ่อควานจะเดินกลับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมียางรถอีกล้อยางอยู่ตรงนู้นอีกครับ เดินกลับก่อนนะลักกี้นะรออยู่นั่นแหละ เดี๋ยวปล่อยให้น้องอยู่ตรงนี้แหละครับมันไม่ร้อนเนาะ เดี๋ยวดูขากลับจะเอายางรถกลับด้วยไหมครับรอดูก่อนเนาะ ไปแล้วนะลักกี้มาแล้ว มาเร็ว มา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  เดี๋ยวพ่อควานกลับก่อนนะครับมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วนี่ล้อรถเยอะแยะเลยนี่ เต็มเลยลักกี้ นี่ล้อรถอยู่นี่เต็มเลยเร็ว นี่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  เอามาเร็วมาเร็ว <laughs> เอามาวะมาวะวิ่งมาวะ เดี๋ยวหลอกให้น้องเอามาก่อนนะ เอามาได้ไหมวันนี้4 ล้อ นี่มีเหลืออีกล้อหนึ่งเร็ว เก๊ ไม่ยอมกลับแล้ววันนี้ครับได้ล้อรถทับ4ล้อแล้วไม่ยอมกลับเลยครับ หนีบเล่นใหญ่เลยนะครับ นี่ก็มีอีกล้อหนึ่งครับเดี๋ยวเอาออกให้น้องลักกี้ดูครับจะเล่นไหม เอ๊ะ นี่ มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวมีอีกเร็ว เดี๋ยวลากตัวนี้มาให้เดินตามมาเลยครับ มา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  จะเอามาได้ไหมครับรอดูนะครับ น้องจะเอามาได้ทั้ง4ล้อไหมวันนี้ จะเอามาแบบไหนครับรอดูก่อนเนาะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าน้องจะเอามาแบบไหนทับ4ล้อนะครับวันนี้ครับมาคอยดูนะครับ โอ้ ขับมาเลยครับอ้าวหายล้อหนึ่งลักกี้ได้มา3ล้อวันนี้ ไหนอีกล้อหนึ่งอยู่ไหนอะ <laughs> เล่นเล่นวันนี้นะครับเล่นเล่นนะตอนเที่ยงนะครับ คาบไว้เลยเหรอ อ้าวล้อหนึ่งทำไมไม่เอามานู่นอยู่นู่น ไม่ชอบว่าล้อเล็ก เอามาไม่หมดเอามาได้3ล้อเอง ชอบมากครับคาบมาเลยเนาะ อันนี้ไม่มีอะไรทำครับมาเล่นเล่นครับพาน้องลักกี้มาเดินเล่นเล่นครับอยู่ในป่าเนาะในป่าทางขึ้น ไปสวนยางเขาครับเป็นทางขึ้นสวนยางนะครับ มีล้อรถอยู่ข้างทางครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ชอบมากครับน้องลักกี้ของเรา เอาเล่นใหญ่เลยครับเล่นใหญ่เลยครับลมลื่นดีมากนะครับอากาศเย็นดีมากนะครับตอนนี้เนาะ ออกมาเดินเล่นมากเนาะกลางวันนะครับ คลายเครียดไปด้วยนะครับน้องลักกี้ก็จะได้คลายเครียดด้วยครับ ได้ของรักของหวงเล่นด้วยเนาะหนีบไว้เลยครับหนีบไปกอดไว้เลยเนาะน้องลักกี้ของเราจ้า เป็นไร ยังหวงตัวนั้นอีกล้อหนึ่งนะครับจะกลับไปเอาไหม ฮะ กลับไปเอาไหมนู่น พอละมั้งแค่นี้แหละ เอานี้ไว้ทำไม ดูครับความหวงของเขาครับ ไม่กลับจับไม่ได้เลยครับพ่อควานก็จับไม่ได้ครับเอาออกไม่ได้เลยนะครับ หวงไว้ตลอดเลยนะครับถือไว้ตลอดเลยลักกี้ กลัวจะหายนะครับกลัวจะหายเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องน้องลักกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ